Bann thammachart by Chersery Home เปิดศูนย์ผู้สูงอายุแนวใหม่ครั้งแรกของเอเชีย Bann thammachart by Chersery Home สาขาแจ้งวัฒนะ เปิดตัวศูนย์ดูแลผู้สูงอายุรูปแบบใหม่ ครั้งแรกในประเทศไทยและเอเชีย โดยร่วมมือกับโรงพยาบาลคชาเวชใน project Pet Friendly Nursing Home ที่นำสัตว์เลี้ยงบำบัดมาช่วยดูแลสุขภาพผู้สูงวัยอย่างครบวงจร โดยศูนย์แห่งนี้เป็นครั้งแรกของประเทศไทย ที่ผสมผสานการดูแลผู้สูงอายุเข้ากับ Pet Therapy เพื่อช่วยฟื้นฟูผู้สูงวัยที่อาจเผชิญกับภาวะสมองเสื่อมหรือความโดดเดี่ยวหลังออกจากโรงพยาบาล โดยกิจกรรมและการดูแลที่เหมาะสมจะช่วยให้ผู้สูงวัยกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่ง Pet Therapy เป็นที่นิยมในต่างประเทศมานาน และกำลังได้รับความสนใจในประเทศไทย เพราะการมีสัตว์เลี้ยงอยู่เคียงข้างจะช่วยลดความเครียดและสร้างความสุขให้กับผู้สูงอายุ และช่วยพัฒนาสุขภาพ จิตใจ อารมณ์ สมาธิ และกระตุ้นการทำกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการออกกำลังกาย ซึ่งส่งผลให้ผู้สูงอายุรู้สึกสดใสและมีชีวิตชีวาอีกครั้งค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายแพทย์เก่งพงศ์ตั้งรุ่นสันตินะครับวันนี้เองเนี่ยก็เป็นการเปิดตัวนะครับศูนย์ดูแลผู้สูงอายุรูปแบบใหม่นะครับชื่อว่า Chersery Home Senior Care สาขาแจ้งวัฒนะนะครับซึ่งก็ได้เป็น Nursing Home หรือว่าศูนย์ดูแลผู้สูงอายุครบถ้วนวงจรครั้งแรกของประเทศไทยที่เราได้เน้นเอาการดูแลนะผู้สูงอายุกับการใช้ Pet Therapy เนี่ยเข้ามาผสมผสานการดูแลผู้สูงอายุด้วยกันนะครับเพราะว่าผู้สูงวัยหลายคนนะครับที่หมอได้ดูแลอยู่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่หลังออกจากโรงพยาบาลนะครับกลุ่มที่มีปัญหาทางด้านสมองเสื่อม มีปัญหาทางด้านโดดเดี่ยวเหงาอยู่กับบ้านนะครับบางทีผู้ดูแลหรือว่าญาติเองเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาดูแลในการหาศูนย์ผู้สูงอายุที่มีคุณภาพนะครับที่มีทีมงานเข้าใจแล้วก็มีกิจกรรมที่เหมาะสมเนี่ยก็จะช่วยฟื้นฟูผู้สูงวัยได้ในทุกๆมิตินะครับก็อยากให้ทางอาจารย์แบงค์ได้ลองเล่าถึงแนวคิดของการใช้ Pet Therapy นะครับได้เข้ามาช่วยในของการฟื้นฟูผู้สูงวัยนะครับ
สัตวแพทย์วริศวงศ์ลิขิตชัยกุลนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลสัตว์คชาเวชนะครับก็การใช้ Pet therapy นะครับ โดยเฉพาะเป็น Dog therapy ก็คือการใช้สุนัขเพื่อมาใช้ในการกิจกรรมบำบัดให้กับผู้สูงอายุนะครับ จริงๆแล้วในต่างประเทศเนี่ยมีมานานแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งจะได้เข้ามาในประเทศไทย
อืม
ซึ่งก็จะเป็นทาง Chersery Home ของคุณหมอเก่งพงษ์เนี่ยแหละเป็นที่แรกเลย แล้วก็น่าจะเป็นที่แรกของเอเชียนด้วยนะครับ การที่นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาตรงนี้เนี่ยสัตว์เลี้ยงมันจะช่วยประโยชน์ในเรื่องของการทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้มีบางคนมีความเครียดภาวะเครียดหลงหลงลืมลืมวิตกกังวลนะครับ การที่ได้ดูแลสัตว์เลี้ยงก็จะช่วยเรื่องตรงนี้ได้นะครับ การที่ลูกการได้กอดการสัมผัสสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะทำให้ เขาได้รับความรักนะครับทำให้สุขภาพจิตดีพอจิตดีกายก็ดีไปด้วยนะครับ
ครับผู้สูงวัยหลายคนนะครับที่อาจจะมีปัญหาด้านการฟื้นฟูสุขภาพนะครับบางคนเนี่ยหลังผ่าตัดมานะครับกลับไปอยู่บ้านอาจจะไม่พร้อมอาจจะมีปัญหาด้านครอบครัวอาจจะต้องทำงานถูกไหมครับบางทีฝากพ่อแม่ไปอยู่กับคนรับใช้นะครับหรือว่าเป็นผู้ดูแลที่อาจจะไม่มีความเข้าใจเนี่ยบางทีก็อาจจะเกิดความเสี่ยงได้นะครับถ้าเกิดมาอยู่ศูนย์ผู้สูงอายุนะครับอย่างเงี้ยอย่างที่ Chersery Home สาขาแจ้งวัฒนะเปิดใหม่เนี่ยนะครับเรามีทั้งทีมคุณหมอนะครับมีทีมพยาบาลมีทีมด้านการดูแลมีนักกิจกรรมด้วยนะครับแล้วก็พอได้น้องหมานะครับหรือว่าเป็นสุนัขเข้ามาช่วยบำบัดผู้สูงวัยเนี่ยก็ทำให้เกิดมิติของการฟื้นฟูสุขภาพในทุกรูปแบบนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการมีความสุขกับการใช้ชีวิตในการฟื้นฟูด้วยนะครับในการดูแลทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็น routine nursing care เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นการ มีการเสิร์ฟอาหารเช้าที่มีสุขภาพดีนะครับการที่เราได้พาผู้สูงวัยในช่วงกลางวันนะครับช่วงเช้าช่วงบ่ายเนี่ยมามีกิจกรรมร่วมกันนะครับหรือว่าเป็น group therapy มีการร้องเพลงนะครับใช้ศิลปะบำบัดเข้ามาผสมผสานนะครับการคิดการใช้ดนตรีการใช้ศิลปะวาดรูปนะครับรวมไปถึงการใช้ น้องสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับเข้ามาผสมผสานการช่วยทำให้มีการออกกำลังกายได้อย่างเหมาะสมนะครับมีน้องหมาที่น่ารักนะครับเป็นคนที่จะเป็นผู้นำในการพาผู้สูงวัยเนี่ยเข้าไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราจัดได้ทั้งวันในทุกๆวันนะครับตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับการฟื้นฟูเนี่ยนะครับเราก็ทำให้มีการจัดโปรแกรมเนี่ยอย่างเหมาะสมแล้วก็เป็นปัจเจกสำหรับแต่ละท่านนะครับเพราะว่าการฟื้นฟูเนี่ยต้องเรียนว่าผู้สูงวัยร้อยคนก็ร้อยแบบนะมีบางคนมีปัญหาด้านหัวใจมีปัญหาด้านกระดูกและข้อนะมีปัญหาด้านโรคประจำตัวนะครับการที่เราได้จัดกิจกรรมนะครับให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายนะสภาพตัวโรคเนี่ยก็ทำให้การฟื้นฟูเนี่ยเร็วมากกว่าที่เราจัดเป็นแบบทั่วไปนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเรานะครับ
อ๋อค่ะก็สำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะหมอจะเสริมเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่าการสร้างสุขภาพจิตใจที่ดีอะค่ะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สุขภาพแข็งแรงฉะนั้นใน Dog Therapy อะจึงนิยมที่จะมีการพัฒนาที่จะมาใช้กับผู้สูงวัยมากขึ้นเพราะว่าเขาจะช่วยพัฒนาทางด้านจิตใจเรื่องของอารมณ์แล้วก็มีสมาธิและกระตุ้นในเรื่องของ กิจกรรมต่างๆที่เราให้มี activity ที่ออกกำลังกายได้ด้วยซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่าผู้สูงวัยเนี่ยกลับมา fresh ขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ก็เชื่อว่าตรงเนี้ยถือว่าเป็นศูนย์รวมครอบครัวที่ดีนะคะก็ให้สัตว์เลี้ยงเป็นตัวเชื่อมโยงค่ะ
ครับอย่างที่อาจารย์ขวัญได้เล่าไปจริงๆก็มีผู้สูงวัยหลายคนนะครับพอตื่นเช้ามานะเขารู้ว่าจะมีน้องหมาจะมีสัตว์เลี้ยงที่เขาต้องดูแลนะทำให้เขาเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยมันมีชีวิตชีวารู้สึกว่ามีเป้าหมายของการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็สามารถจะเป็นส่วนหนึ่งที่เอาพาน้องหมาเนี่ยมาจัดกิจกรรมกับเราด้วยทำให้ผู้สูงวัยเนี่ยก็อยากที่จะลุกเดินอยากที่จะยืนอยากที่จะมีกิจกรรมนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความครบถ้วนในของการฟื้นฟูนะครับ จริงๆสาขาที่แจ้งวัฒนะนะครับก็เป็นแนวบ้านสวนนะครับก็เป็นสวนสุขภาพนะครับใจกลางนนทบุรีเลยนะอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนี่เองนะครับเราก็สามารถเดินทางสะดวกนะครับมีรถไฟฟ้านะครับผ่านด้วยเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่คิดว่าสังคมเมืองถูกไหมครับเราก็พยายามที่จะตอบโจทย์ครอบครัวที่อาจจะลูกหลานอาจจะไม่ค่อยมีเวลารู้สึกว่าต้องดูแลพ่อแม่ใกล้ชิดนะครับแต่ว่าพอเขาไม่มีเวลาเนี่ยเขาก็อยากที่จะมองหาสถานที่ที่มีทีมงานนะครับมี กิจกรรมที่เหมาะสมเนี่ยใกล้บ้านใกล้ใจนะฮะอันนี้เป็นแนวคิดของ Chersery Home ที่เราพยายามที่จะเป็นศูนย์ผู้สูงอายุใกล้ชุมชนนะครับเพื่อที่จะได้ตอบโจทย์สังคมผู้สูงวัยของไทยนะครับ
แล้วก็ด้วยพื้นที่นะคะที่มีขนาดเพียงพอนะคะก็สำหรับสัตว์เลี้ยงที่ต้องการกิจกรรมแล้วก็ผู้สูงวัยเนี่ยสามารถร่วมกิจกรรมกับน้องไปด้วยในแต่ละวันค่ะ
ใช่จริงๆก็เป็น pain point นะสำหรับผู้สูงวัยในยุคที่อาจจะเริ่มเปลี่ยนผ่านนะคณะสังคมตอนนี้นะครับแต่ว่าการที่เรานะครับในแนวคิดของศูนย์เนี่ยพยายามที่จะจัดกิจกรรมนะครับจัดสถานที่ให้มีความเป็นมืออาชีพนะครับก็ทำให้เป็นที่ไว้วางใจกับครอบครัวได้มากขึ้นนะครับเวลาผู้สูงวัยทำไมฮะ เวลาเขาจะมาอยู่เนี่ยเขาอาจจะให้ลูกหลานมาดูก่อนนะครับหรือว่าผู้สูงวัยเองเขาจะมาตัดสินใจเองนะครับเวลาเราเตรียมสถานที่ที่เหมาะสมได้มีทีมพยาบาลมีทีมการแพทย์นะครับมีกิจกรรมที่เหมาะสมมีพื้นที่ที่กว้างขวางเพียงพอนะครับอากาศถ่ายเทสบายๆเนี่ยก็ความรู้สึกบรรยากาศที่ดีเนี่ยมันช่วยทำให้ความรู้สึกที่อาจจะ เป็นการทอดทิ้งผู้สูงวัยนะครับก็จะรู้สึกน้อยลงนะครับแล้วยอมรับกับการฟื้นฟูมากขึ้นนะครับ
หมอว่าเรื่องของความเข้าใจอะสำคัญ
ใช่ครับ
คือเราเข้าใจในกิจกรรมเขาก่อนแล้วเขาเข้าใจว่าการที่เขามาสังคมที่นี่เขาได้เพื่อนเขาไม่ได้ถูกทอดทิ้งฉะนั้นจริงๆแล้วอาจจะเป็นตัวเลือกใหม่ที่เปลี่ยนไปตรงที่ผู้สูงวัยอาจจะเป็นผู้ที่เลือกเองก็ได้นะคะว่าสังคมเนี้ยตอบโจทย์กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างผู้สูงวัยบางท่านเนี่ยไม่มีครอบครัวแล้วท่านอาจจะอยู่คนเดียวนะครับการมีสัตว์เลี้ยงและยิ่งเป็น nursing home ที่นำสัตว์เลี้ยงมาอยู่ด้วยได้เนี่ยก็จะตอบโจทย์มากเพราะว่าสัตว์เลี้ยงสมัยนี้ก็คือเป็นสมาชิกในครอบครัวบางทีเนี่ย น้องสุนัขเนี่ยอาจจะเป็นลูกของเขาเลยนะครับการที่มีสถานที่แบบนี้ก็ทำให้เขาสามารถเขาเรียกว่าใช้ชีวิตบั้นปลายไปกับสุนัขได้เลยประมาณนี้ครับ
อืม ครับ คือจริงๆในแนวคิดของการใช้สัตว์เลี้ยงเนี่ยครับเรามีทุกสาขานะครับแต่ว่าก็อาจจะเป็นอีเวนต์หรือว่าเป็นกิจกรรมที่เราหาพื้นที่พิเศษให้นะครับแล้วก็มีน้องหมามีน้องแมวก็ได้นะครับสามารถที่จะมาจัดกิจกรรมร่วมกันเป็นครั้งๆไปแต่ที่นี่จะเป็นที่พิเศษเลยครับสามารถที่จะนำพาน้องหมาน้องแมวเนี่ยได้มาได้ในทุกๆอาทิตย์นะครับสามารถที่จะมีกิจกรรมร่วมกันได้อันนี้จะตอบโจทย์ผู้สูงวัยหลายคนที่อาจจะบางทีอยากมาพักฟื้นนะครับแต่บางทีกังวลน้องหมาน้องแมว
ไม่รู้จะฝากที่ไหน
อยู่ที่บ้านไม่รู้จะฝากที่ไหนนะก็สามารถที่จะเอามาเป็นเพื่อนรู้ใจในวันที่เขาต้องการฟื้นฟูได้นะครับจริงๆเราตอนนี้เราพยายามตอบโจทย์สังคมผู้สูงวัยของไทยนะครับอาจจะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะแต่ว่า เรายังมองว่าถึงว่าเราเป็นตัวอย่างให้กับ
ใช่
ต่างชาติ
ทางด้านสังคมโลกด้วยเพราะว่าต้องเรียนว่าในสังคมในโลกตรงนี้นะครับไม่มีประเทศไหนนะที่มี ผู้สูงวัยเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับแต่แนวคิดของการที่เราทำ Chersery Home กับทางกาชาเวทนะครับที่เราพยายามที่จะหารูปแบบการบริการใหม่ๆที่จะเน้นเอาดนตรีเน้นเอาศิลปะเน้นเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยเข้ามาผสมผสานการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยนอกจากที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยแล้วครับยังสามารถที่จะต้อนรับชาวต่างชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนสามารถที่จะเลือกประเทศไทยเนี่ยให้มันเป็นจุดหมุดหมายใหม่ของการฟื้นฟูสุขภาพได้นะครับสำหรับโรงพยาบาลผู้สูงอายุ Chersery Home นะครับแล้วก็ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่สาขาแจ้งวัฒนะเปิดใหม่นะครับตอนนี้เราก็มีพันธมิตรนะครับจากทางกาชาเวชมีทั้งหมอแบงค์หมอขวัญนะครับก็มาร่วมงานก็คิดว่าในการที่จะสร้างมิติใหม่ให้กับสังคมผู้สูงอายุของไทยนะครับแล้วก็มีการจัดกิจกรรมที่ดีที่จะ ฟื้นฟูสุขภาพสู่สังคม100 ปีไปด้วยกันครับ
ก็สำหรับโรงพยาบาลสัตว์คชาเวชเองนะคะก็ยินดีที่เป็นส่วนหนึ่งนะคะให้กับสังคมเช่นกันค่ะเพราะเราเชื่อว่าสัตว์เลี้ยงก็เป็นจุดเริ่มต้นของสังคมที่ดีนะคะแล้วก็สังคมเราก็จะน่าอยู่มากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็จะต้องร่วมมือกับองค์กรที่เรามั่นใจว่ามีศักยภาพแล้วก็มีความปลอดภัยทุกผู้สูงวัยนะคะทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศค่ะก็ขอฝาก Bann thammachart ใช่ไหมคะ by Chersery Home
ครับใช่ ครับ ครับสาขาแจ้งวัฒนะ19นะฮะครับ
ค่ะ
ผมก็ในฐานะเป็นเจ้าของโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลสัตว์ประชาเวชก็เป็นโรงพยาบาลครบวงจรนะครับมีความพร้อมในการดูแลให้บริการรักษาสัตว์เลี้ยงทุกๆด้านนะครับแล้วก็คือตอนนี้ <coughs> อย่างในคนเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแล้วในสัตว์เลี้ยงก็เข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแล้วเหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้การที่ได้มาจับมือกันเนี่ยก็ทำให้เราเล็งเห็นถึงเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่อายุสูงตามไปกับเจ้าของนะครับฉะนั้นตรงนี้เราก็มีความพร้อมนะครับและเดี๋ยวต่อไปก็คงจะมีกิจกรรมมีโครงการต่างๆที่จะเข้ามาดูแลสัตว์เลี้ยงที่สูงอายุเหล่านี้ควบคู่ไปกับผู้สูงอายุไปด้วยนะครับ
เมตานิวครบสดทุกข่าว